เผยสเปคแรก Vivo V21 SE ใช้ชิป Snapdragon 720G กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยสเปคแรก Vivo V21 SE ใช้ชิป Snapdragon 720G กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น vivo V21 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ จากเว็บทดสอบสมาร์ทโฟนอย่าง Geekbench ได้เผยให้เห็นรายชื่อของสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า vivo V2061 ซึ่งคาดกันว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น vivo V21 5G ครับที่เป็นสมาร์ทโฟนน้องใหม่จากตระกูล V21 Series นั่นเองครับ จากข้อมูลที่เผยมาทำให้ทราบเกี่ยวกับสเปคของ vivo V21 SE เพิ่มเติมตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล 440 พิกเซล per inch ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 720G ให้แรมมาที่8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย FunTouch OS ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera โดยมีกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 18 วัตต์อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีผลทดสอบแบบ Single Core อยู่ที่ 553 คะแนน และแบบ Multi Core อยู่ที่ 1,697 คะแนนครับ แต่ข้อมูลวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่น vivo V21 SE ยังไม่ได้เผยออกมาในตอนนี้นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ